ต้องแนะนำตัวไหม
ก็แนะนำเชฟไอเชฟปุ้ม
สายประหยัดต้องคันนี้ Toyota Revo 2.4 J Plus ปี 2017 ค่ะ เชฟอายค่ะ
เชฟปุ้มค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเชฟปุ้ม
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โอมากาเสะนะคะภาคใต้สาขาเพชรบุรีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามีรถ4ประตูนะคะ สายประหยัดนะคะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะ
ราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาคันนี้อยู่ที่ 326,000 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะ
ใช่
ตัวรีโว4ประตูตัวนี้นะคะเครื่อง
ใช่แล้วค่ะ
2.4 นะคะเชฟไอ
ใช่ค่ะ เชฟปุ้มคะคันนี้จะแต่งแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้สามารถส่งมอบได้เลยค่ะเชฟปุ้ม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า แต่งแม็กอะไรคันนี้นะคะ จะเป็นแม็ก TC 005นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 255/55 R18 ค่ะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะแม็กสายซิ่งสวยมากเลยนะคะในส่วนของตัวทั้งในส่วนของตัวยางเราแถมให้แม็กเราแถมให้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะคะสีน็อตเลือกได้เองด้วยค่ะตรงนี้ในส่วนของตัวดิเบตลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ดุมล้อด้วยนะคะเลือกสีได้ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเราไม่ได้มีแค่แม็กลายนี้นะเดี๋ยวเรามีมากกว่า10ลายค่ะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะเรามีให้เลือกนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะที่เราเลือกแต่ง่ให้กับลูกค้าโชว์นะคะ
ใช ใช่ค่ะ
สวยๆเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับในส่วนของตัว
ใช่
Revo
ใช่ค่ะ
2.4 J Plus ปี 2017 นะคะราคาอยู่ที่ 326,000 บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะเชฟปุ้ม
ใช่เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนะคะ
นี่ค่ะ ภายในจะเป็นภายในสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะโทนสีดำเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของตัวภายในเบาะหนังสีดำนะคะนั่งสบายมาก
ใช่แล้วค่ะ ผู้หญิงก็ขับได้ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่
ใช่
เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ
อันนี้ปี 17 นะคะเป็น 5 สปีดนะคะอย่างที่บอกเลยว่าออปชันนะคะสำหรับ Toyota นะคะ Revo เขาให้มาจุกๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชัน อันนี้นะคะในส่วนของตัวฟังก์ชันสามารถที่จะเสียบในส่วนของตัวสาย
ใช่
USB ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ดูในส่วนของตัวฟังเพลงได้
ใช่แล้วเชฟปุ้มยังต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ
ตรงนี้ ใช่ค่ะต่อบลูทูธได้ด้วยเข้าไปตรงนี้ได้เลยใช่
และขึ้นชื่อว่าโตโยต้าไงก็เน้นความประหยัดแน่นอน เพราะว่าของเขามาพร้อมกับโหมด Eco Mode
Eco Mode และ Power Mode
ใช่แล้ว ถ้าสายซิ่งอย่างเรานะคะ ก็จะ Power Mode แต่ถ้าสายประหยัดอย่างเชฟปุ้มก็
ใช่ค่ะ
Eco Mode ค่ะ
Eco Mode ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปออปชันนะคะมากมายจริงๆนะคะสำหรับในส่วนของตัวนี่เลย
ใช่ ช่องเก็บ
ช่องวางของช่องเก็บ่สัมภาระนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง
ใช ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะมีทั้งช่องในส่วนของตัวด้านบนและด้านล่างตรงนี้ด้วย
ใช่ ใช่แล้วค่ะนี่
เก็บของได้เยอะจุใจเลย
ยังมีช่องเก็บแว่นด้วยนี่
ตรงนี้ช่องเก็บแว่นด้วยใช่ค่ะตรงนี้
นี่ค่ะ
ก็บอกแล้วว่าในส่วนของ Toyota ค่ะออปชันนะคะเขาให้มาจุกๆกันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
อยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ
ใช่ขออนุญาตดูข้างหลังนะคะ
นี่ นี่เขาบอกแล้วว่า อย่างที่เชฟปุ้มบอกเขาเน้นความสบายทางออปชั่นนะคะ
ค่ะ
ภายในก็ดูแลง่ายค่ะ
ใช่ค่ะ ยิ่งเป็นเบาะหนังยิ่งดูแลทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยเชฟไอขออนุญาตดูตรงนี้นิดนึง สามารถเปิดได้ค่ะ
ใช่
ออกมาได้
วางแขนพนักพิง
วางแขนเป็นพนักพิงใช่ค่ะ วางแขนวางแก้วได้2ใบเลยนะคะ
ใช่
ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะโหสวยมากคันนี้แล้วผ่อนไม่แพงผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่คะเชฟปุ้ม
ใช่ โอ้แนะนำเลยค่ะ ถ้าลูกค้านะคะ ประวัติดีฟรีดาวนะคะ ผ่อนอยู่ไม่ถึง 6,000 ค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 5,700 บาท นี่ขออนุญาตเลื่อยดูนะคะ
ใช่ นี่โอ้โห ไม่ต้องซื้อ
มีในส่วนไม่ต้องซื้อค่ะ
ใช่เรามีติดรถมาให้เลยนะคะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่แขวน ในส่วนของตัวลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแขวนในส่วน่ของตัวสัมภาระเพิ่มเติม
ใช ภายในกว้างขวางเลยแล้วก็ดูแล่
ใช
รักง่ายด้วยเพราะว่าเป็นเบาะหนังเนอะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะ เป็นเบาะหนังเลยดูแลง่ายมาก เอาผ้าเช็ด ก็สามารถทำความสะอาดได้แล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันบ้างดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
นี่คันนี้ จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่
ใช่ค่ะ ในส่วนของตัวคันนี้
ไฟยังเดิม
แต่งแล้วแต่งสวยๆแบบนี้เลย
ๆ ใช่
พร้อมในส่วนของตัวกระบะ liner นะคะ ก็ติดมาให้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
พร้อมในส่วนของตัวบรรทุก
ใช่ค่ะ
ของก็ได้แถมยังเป็น4ประตูด้วย ทั้งบรรทุกของแล้วก็ในส่วนของตัว บรรทุกคนได้ด้วย
ใช่ กันทุกคนคือ
บรรทุกคนได้ด้วย
รองรับน้ำหนักได้สบายๆเลยแล้วก็ประหยัดด้วย
ใช่ค่ะ ประหยัดด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็ได้เครื่องเป็น 2.4
ใช่ 2.4 J Plus เครื่องดีเซล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าออกรถเดือนนี้นะคะ เจ๊ปุ้มคะ รับรองว่าคุ้มมาก
ใช่ค่ะ ออกรถคันนี้นะคะ คุ้มมากๆเลยในส่วนของตัวของแถมอะค่ะ กับทางโอมากาเสะที่ให้สำหรับลูกค้าค่ะออกรถเดือน
ๆใช่
นี้กันยายนนะคะ
กันยายนใช่
เราแถมในส่วนของตัวประกันภัยนะคะ ประกันภัยรถยนต์เราแถมให้ เราแถมในส่วนของตัวแบตเตอรี่ลูกใหม่นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบเราก็ดำเนินการให้
ใช่ค่ะ
ในส่วนของตัวแม็กยางเราก็แถมให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แถมยังมีในส่วนของตัวรับประกันนะคะ เกียร์เครื่องยนต์เฟืองท้าย 1 ปีหรือ 25,000 กิโลนะคะ
โอ้โห
เราให้ของแถมจุกๆแบบนี้ไปเลยเชฟไอ
แค่ของแถมก็มูลค่ามากกว่า 30,000 บาทแล้วค่ะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะ มูลค่ามากกว่า 30,000 บาทเล่
ใช
ยนะคะสำหรับในส่วนของตัวของแถม แล้วราคาคันนี้อย่างที่บอกไปอะค่ะราคา
ถูกมาก ราคาเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ 326,000 บาทค่ะลูกค้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ยื่นฟรีดาวได้เลย ลูกค้ามีประวัติดีฟรีดาวนะคะ ผ่อนยังไม่ถึง 6,000 เลยเชฟไอค่ะผ่อนอยู่ที่ฟรีดาวผ่อนอยู่ที่
ใช่แล้ว
5,700 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะผ่อนเดือนละไม่เกิน 5,000
ต้องติดดาวไปสักเท่าไหร่ดีคะ
ดาว 30,000 ค่ะ
โอ้แค่30,000 กำเงินมา 30,000เท่านั้นผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ 4,700 บาทค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ถึง 5,000 เลยนะคะสำหรั่บคันนี้
ใช ได้รถ4ประตูสวยๆคันนี้ไปเลยผ่อน 4,000 กว่าบาท
ใช่ ใช่แล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
สวยๆแบบนี้ของแถมจุกๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อกับทางโอมากาเสะนะคะค่ะของเราด้าน่ไหนทางไหนบ้างคะเชฟไอ
ใช ใช่ ของเรานะคะ มีช่องทางการติดต่อเยอะมากค่ะเชฟปุ้ม
ค่ะ
ช่องทางแรกเลยเพจโอมากาเสะคาเซาเทิร์นภาคใต้ค่ะ หรือว่าท่านใดไม่สะดวกพิมพ์
ค่ะ
สะดวกโทรก็ได้ โทรมาที่ 0822507888 ค่ะ
ใช่ค่ะช่องทางติดต่อเรามีในส่วนของตัวหลายช่องทางมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวสาขานะคะณตอนนี้ของโอมากาเสะคาเราอะค่ะมีทั้งหมดกี่สาขาคะเชฟไอ
มีถึง 10 สาขาแล้วค่ะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะมี10สาขาแล้วนะคะเดี๋ยวยั่งไงขออนุญาตแจ้งในส่วนของตัวสาขานะคะทั่วประเทศมีอยู่ที่ไหนบ้างคะเชฟไอสาขานี้ก่อนเลยสาขาที่เรายืนอยู่กันตรงนี้
ใช เลอะ ใช่ อันนี้จะเป็นสาขาโซนภาคใต้นะคะ จะอยู่สาขาเพชรบุรีตรงสามแยกวังมะนาวค่ะเชฟปุ้ม แต่ถ้าขยับไปสาขาโซนภาคกลางอะค่ะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะ ถ้าในส่วนของตัวสาขาภาคกลางนะคะจะมีอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะมีทั้งหมด3สาขานะคะก็จะมีในส่วนของตัวสาขาเกษตรนวมินทร์สาขางามวงวานแล้วก็สาขาบางใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะขยับไปสักโซนอีสานเนาะ
ใช่ค่ะ
จะมีสาขาปักธงชัย สาขากลางดง
ใช่ค่ะ
สาขาขอนแก่น แล้วก็ขยับไปนิดนึง อยู่ที่สระบุรีค่ะ จะเป็นสาขาทับกวางค่ะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะในส่วนของตัวภาคอีสานนะคะนอกเหนือจากภาคอีสานแล้วเรามีในส่วนของตัวโซนภาคเหนือด้วยภาคเหนือเรามีอยู่ที่สาขาเชียงรายค่ะตรงบ้านดู่นะคะ
ใช่ ใช่ ได้ค่ะ แล้วก็มีสาขาหนึ่งเป็นสาขาภาคตะวันออกค่ะเชฟปุ้ม อยู่ที่สาขาพัทยานะคะหรือถ้าท่านใดสนใจไปไม่ถูกหรือยังไงทักเข้ามาเดี๋ยวเราส่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
location ให้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนออกกับเชฟไอกับเชฟปุ้มได้สบายเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเรามีบริการเลยค่ะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะ เรามีบริการนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศ ให้กับลูกค้าแล้วก็ในส่วนของตัวการจองนะคะในส่วนของตัวการจองรถทำยังไงคะเชฟไอ
ใช่ค่ะ จองไม่ยากเลยค่ะ แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วค่ะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรไป say hello ด้วยค่ะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะ
อืม
ง่ายมากการจองของเรานะคะจองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวอาชีพนะคะสามารถยื่นจัดไฟแนนซ์ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แทบจะทุกอาชีพเลยแค่สามารถตรวจสอบได้มีเอกสารในส่วนของตัวเอกสารนะคะสามารถตรวจสอบได้ก็สามารถยื่นจัดไฟแนนซ์ได้ยื่นฟรีดาวก็ได้นะคะถ้าเกิดลูกค้าค่ะท่านใดมีประวัติเครดิตอยู่แล้วหรือว่าเป็นลูกค้าค่ะที่มีเครดิตดีฟรีดาวได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่แล้วนะคะค่างวดคงที่ไม่มีบวกเพิ่มนะคะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่างวดนะคะเราก็ไม่มีบวกเพิ่มด้วยตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ
ค่ะหรือท่านใดที่อยากเข้าไปดูรถเอง สามารถเข้าไปดูที่ www.omakase-car.com ค่ะเชฟปุ้มบอกเลยว่าเราบริการทั่วถึงจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามีบอกหมดเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะคะ เรายังมีการตรวจ220 รายการด้วยเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะเรายังมีในส่วนของตัว220
ใช่แล้ว
รายการนะคะในการตรวจเช็ครถคันนี้นะคะให้กับลูกค้านะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวการวัดโครงสร้างด้วยไม่มั่นใจได้ว่ารถของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน
ใช่แล้ว ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะหรือลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยู่ในสาขาใกล้เคียงอยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงหรือว่าทดลองขับได้ที่สาขาทุกสาขาที่ลูกค้าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงได้เลย
ใช่ นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาย้ำโปรอีกรอบนึงค่ะเชฟปุ้มออกรถจองภายในเดือนนี้ รับไปเลยนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหม่เป็นไทยของเหลวยกชุดเลยค่ะ แล้วก็ประกันภัยแม็กใหม่ยางใหม่รับไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รับประกันให้ด้วยนะคะ เกียร์เครื่องยนต์เฟืองท้ายนะคะ 1 ปีหรือว่า
ใช่ค่ะ
25,000 กิโลนะคะสำหรับในส่วนของตัวโปรโมชั่นที่เราให้กับลูกค้านะคะ
ใช่แล้ว ใช่สุดคุ้มเลยรีบๆจองกันนะคะ จองไม่ยากจองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะเชฟปุ้ม
ใช่ค่ะ จองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีด้วยค่ะ ถึงที่ทั่วประเทศเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ
ใช่แล้ว
ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ที่เพจโอมากาเสะ โอมากาเสะเซาเทิร์นภาคใต้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะเชฟปุ้มเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมรถไลฟ์พรุ่งนี้อีกนะคะ
ใช่ค่ะรถเรามีนะคะมากมายมากกว่า700คันนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ให้กับลูกค้านะคะ เลือกชมบนเว็บโอมากาเสะ www โอมากาเสะค่ะเลย
ใช่ค่ะ เรื่องรถมือสองไว้ใจโอมากาเสะค่ะ
รถดีมีประวัติเช็คได
บ๊ายบายค่ะ
้